ยังร้อนแรงพริตตี้ แบงค็อกออโต้ ซาลอน เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่างานมอเตอร์โชว์ทุกงานต้องมีพริตตี้มาสร้างสีสันและงาน แบงค็อกออโต้ซาลอน 2022 นอกจากจะมีกิจกรรม Sexy Car Wash ทุกวันแล้วน้องพริตตี้ยังคงทำหน้าที่ของเธอในแต่ละบูธมาชมกันปีนี้สวยใสขนาดไหน สิทธิพิเศษสำหรับแฟนคลับงาน แบงค็อกออโต้ซาลอนรับฟรี ตั๋วเข้างาน แบงค็อกออโต้ซาลอน 2022 เพียงแอดไลน์ของ แบงค็อกออโต้ซาลอน ก็จะได้รับสิทธิ์เข้างานไปเลยฟรีๆ แบงค็อกออโต้ซาลอน กำหนดจัดระหว่างวันพุธที่ 29 มิถุนายน วันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2565 ณ Challenger Hall 3 Impact เมืองทองธานีจัดแสดงงานเวลา 12 ถึง 21:30 น.ในวันธรรมดาและเวลา 11 ถึง 21:30 น.ในวันเสาร์อาทิตย์สำหรับบัตรเข้าชมงานจำหน่ายบัตรราคา 100 บาท และสามารถซื้อบัตรเข้าชมงานล่วงหน้าได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook